เออ
สวัสดี จะเดินถึงกันไหม
ห้ามลอยนะ
โอเค
ใช่เราจะไม่มีการลอยทั้งสิ้นเพราะว่าถ้าเราลอยใช่ปะทีเนี้ยมันก็จะไม่ดีต่อผู้เล่น คนอื่นก็จะมองว่าเราขี้โกงคนดูก็จะมองโอ้
คนละนัด <laughs> เรามากองอ่ะ
เรามากองอ่ะ
แล้วมากองคืออะไรอ่ะ
ว้า
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย เฉยๆไม่เท่าไหร่อ่ะ เฉยๆเฉยๆไม่เท่าไหร่เฉยๆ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 
ไอ้ดิม
เฮ้ย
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 เฮ้ย เรียบร้อย
พอปะคิดว่าแค่นี้พอปะ
พอแล้วอุ้ยเอาไปออกไปออกไป
เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องยิงมันใช่ไหม
เราจะเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม
โอเคเราจะเริ่มจากตรงนั้นมาเร็ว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 
ตื่นไม่หมดอ่ะ มันตื่นไม่หมดอุ้ยตัวแรกตัวนั้นเร็ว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 มาก
ไอตัวดำไอตัวดำ ไอตัวดำมาแล้วดิ <laughs> เฮ้ยมันตามกูมันตามกู
เอาแล้วทุกคนไปแล้วกูยังรอดอยู่ยังไง
มันไม่ตามดีมอ่ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยแหลกเลยแหลกเลย
Next bot เหรอ
เยอะไป เคลียร์ก่อน
ฮันแน่
โอ้ยตาย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
Next bot เปิด NPC
อ๋อถ้าเราล่วงไปข้างล่างแล้วเราจะดิ่งขึ้นมาจากข้างบน
ใช่ โอ้
เราจะล่วงแบบ unlimit แต่ว่าอีผีที่อยู่ข้างล่างก็จะไม่ขึ้นมาอีกเลย
เฮ้ยนู่นตรงนู้นน่ะมาแล้วนะมาแล้ว พอแล้วแค่นี้แหละเดี๋ยวแหลก
25ตัวยังตื่นไม่หมดเออตื่นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าว้า
โดนแน่มาแล้ว
โอ้ย
เขามี
เสียวหลัง
เฮ้ยมาดักกู
ไอ้ดิมโอ้เจ็บโอ้ย
ไอ้เหี้ย
เลือดเหลือ16โอ้ยว้า โอ้ดู อีนี่นั่งหลับเหรอ
มันไม่มีตัวอะไรตามเราเลยอ่ะ
มันตกอีกแล้วว่าเพีย
มันตามคามิคนเดียวเลยอ่ะเพราะว่า
โอ้ย
คามิปลุกมันหรือเปล่าวะ
นั่นดิ
อาจจะมีส่วน
อุ้ยมันน่ากลัวจริงๆนะ เราก็แยกกองกันดิ
มันจะฆ่าเราเปล่าวะ อ้าวไอ้เว้ย
เขามี
โอ้ยมึงมาตอนไหนเนี่ย เฮ้ยจอย
เราจูโคตรโหด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสบายใจ
อะไร วิทย์แต่เขามีวิ่งตามผีดีน่าสบายเลย โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันฆ่าเสร็จมันซุบ
หลบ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 ผีหลบผีหลบผี
ล้มหมดเลยใช่ไหม
เออ
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอตัวนี้มันไล่ด้วย
เออมันไล่เนี่ย โอเคสรุปเราจะเอาตัวไหนบ้างนะเอาออก อีกเว้ย คำว่ารัก กลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
คืออะไรอ่ะขับรถไปเซตผีเหรอ
ใช่ใช่ ขี้เกียจเดิน อ๋อจ้อย
เฮ้ย มันมีอันไหนที่แบบเป็นเอฟเฟกต์บ้างว่าแบบตายแล้วเป็นเอฟเฟกต์อะ
เก็บหน่อยเลยครับพี่
พร้อมไหม
ไปดีกว่า
พวกเราจะวิ่งไปด้วยกันนะ
เอาอีกนอกเลย
ได้เลย
เฮ้ยลูกบอล
เฮ้ยทำไมเราอยู่หลังท้าย ดีมาเก็บลูกบอลมา
เฮ้ยไม่เก็บหรอก
ไปเร็ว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  เฮ้ย
เฮ้ยมันดัก
มาได้ยังไง
เวเลย ไปไหนขมี
ไม่รู้ไม่รู้
ขมีตรงขมีตรง
ไม่รู้ไม่รู้โตไปก่อนเปิดประตู
เฮ้ยทางตันทางตัน
ประตูประตู
ไปแล้ว เฮ้ยนี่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 
เราลงโอ้ยแม่
เย้โอ้โห
ผมหาไม่เจอผมอยู่ชั้นเก็บของ
อ้าว
โอ้ย
เขาไม่เห็นหัวเม่งปะ
ไหน
น่ะ
ไหนวะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย เดี๋ยวเขาไม่เห็นได้ไง
เห็นแล้ว ใส่กิ๊กเลย
เอาเถอะเอาเถอะพร้อมหรือยังครับผม
คือจะบอกว่ามันมีตัวไปแอบเราข้างล่างด้วยนะ
ใช่หรือ ปล่อยแล้วอ่ะทำไมมันออกมา
ยัง
ตกใจ
ไอ้ดีมวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ว่า
ออกไป
คือเมื่อกี้ผมไปขึ้นบันไดเลื่อนแล้วลืมว่าบันไดเลื่อนไม่มีบันไดมันก็เลยเลื่อนแล้วผมก็เลื่อนลงไป
บนได ทำไมโอ้ พร้อมไหม
ผีไม่จุใจว่าหนึ่งขอหยิบมายงชิดก่อน เฮ้ยแม่เย็ด
หนึ่ง สองสามไป
ไปละ
ขมีนำขมีนำ
กูเห็นทางหนีทุกซอกช่องวิ่งละ
ขมี ขมีขมี ขมี
โอ้ยกูติดอะไร ติด ประตูตัน
ไปซ้ายขวาไปซ้ายหรือขวาไปซ้ายหรือขวา
ไหน
ไปทางไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครปิดประตู
ประตูเปิดไม่ได้ โอ้ยโธ่
เยี่ยมปิดประตูใส่หน้ากู
โอ้ย ลื่น
ตอนนี้เราอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
กูต้องหาทางเข้าห้าง
ไม่ผมอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันแต่มันเป็นทางตัน
เสียงผีอยู่ข้างหลังคามิ
ซูเปอร์มาร์เก็ตมา
ไม่เสียงผีอยู่ข้างหลังประตูเปิด
โอ้โห ดิม
ว่าไง Connected
โอ้ ไป
ว้ายเชี่ยกู
เมื่อเธอนะ
คามิ
โอ้ย
มันไวมาก ระวัง
ทำไมมันไวจังอะ
คามิตายอีกแล้วเหรอ
โอ้
ดีมเราตามดีมไปอยู่มันช้าผีช้า
โอเคเพป
มันตามกูไวจังวะ
<laughs> ดีมไปไหน
โอ้ย
ไอ้ดีมมันมาแล้ว
ลงล่างแล้วเลี้ยวไหนกันอะ
ดีมมันมาแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเพียงเขาไม่ได้
เสียงโซผาซีโซ
คามิไป นำเลย
ไปทางไหนก่อน วิเสียงมันอยู่ใกล้ๆเราเลย
กูรอดละกูรอดละแค่นี้แหละเออกูรอดละเยี่ยมเลย
โอ้โห
ว้ายจะต้องสามพี่รอดก็เฮียแล้ว
ผีนะ
อุ้ย
ตี
อ้าว
ไม่อยู่ไหน
บันไดร้อยศพ <laughs> ถ้าเราบอกว่าเอาเลยเนี่ยยิงเลยนะ
โอเค
ยิงยิงไปไป
ยิงโดนปะวะ เด็กบอดก็ต้องยิง
โดดโดดโดดไว้โดดไว้
โดดอยู่โดดอยู่โดดอยู่
เขามีนำเขามีนำมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปทางไหนอะ ไอเวยเลยในหัวไม่มีทางใหม่ๆเลย ประตู ไม่มีประตูเลยกูพามาทางตันหรือเปล่า
เขามี
มี
มาเร็วมาเร็วมันมาแล้ว
เร็ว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 
มันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้เดียมันมาแล้ว
วนกับพี่แล้ววันนี้กูวน
มันมาแล้วมันไกลมาก
เปลี่ยนทางมาดีกว่า
ดีมดีมดีมไอ้ดีม
น้ำลายกระเด็นมาเลย
วิ่งไป ทางตัน
เขามีเปิดไม่ได้
ประตูเปิดไม่ได้ประตูเปิดไม่ได้ไอ้นี่ยังเหนียวไอ้นี่ยังเหนียวเลย
มันติดมันติดอะไร เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อน
โอ้ยจอยประตูฟ้า
โอ้โห ดีมไอ้ดีม
โอ้
ดีม
แม่
โหกูเกิด
เฮล
มาทางนี้แม่
มาเจอ
มันเยอะ
มาทางนี้
ใคร
มากมันเยอะมากมันดักกูหรือเปล่ามันดักกูหรือเปล่าโ
แม่มาทางนี้
เกิดมาเจอใครหมดแล้ว
อ้ยไอตัวขาวเอา มี
มาทางตันไม่ใช่เหรอไม่ทาง
ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวา
ประตูเปิดได้ประตูเปิดกดอีโรจ้า
มี มา มี โอ้โห อุ้ย
ยังหัวไปสองทีเองอะ
วน
อย่างไกลเลย
เต็มวิ่งวน
วนวนเลยซ้ายซ้ายซ้ายแบบซ้าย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 
วิ่งวน วนก่อน ซ้าย เฮ้ยมีคนมาดีมมีคนมา
ออกทางไหน
ซ้ายซ้าย ซ้าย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 
ดีม
โอ้โหฟันข่าวฟันประตูตันนี่โอ้
ซ้ายอยู่กูซ้ายอยู่กูซ้ายยาวกูซ้ายยาวกูซ้ายอยู่
ซ้ายออกซ้ายซ้าย
กูซ้าย
ซ้าย
ซ้ายแล้วซ้าย
มันดักไอ้ดีมันดัก
กำลังไปกำลังไป
กูสายสุดกูสายสุดซอย
วิ่งวิ่งจะหยุดวิ่งจะหยุดวิ่งหยุดแล้วไปซ้ายซ้ายเปิดซ้ายเปิดซ้ายไปไม่ว่ามัน
ไหนอะทุกคนโอ้ย
มือขวาขวา
ขวาไปทางขวา
ขวา
ขวายาวไม่มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมาดิมีคนขึ้นมา
ขวาซ้ายเอาซ้ายซ้ายนิดนึงซ้าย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  ซ้ายยาวซ้ายยาวซ้ายยาว
ไอ้ดิ ไอ้
เราอยู่ข้างล่างทางลง
ปวดท้อง เฮ้ย
เราต้อง
ผีวิ่งช้าป่ะเรานำโด่งไปต่อ
โอ้ย
ไอ้ตัวนี้น่ากลัวเฮ้ยจุกจุกมับเออ ถ้าผีมันมา เราฉีกซ้ายนะ
ใช่
แล้วไม่บอกกูหลายทีอ่ะ แล้วมันบอก
ตามกู
ไม่ให้สัญญาณ
มันตามกู เฮ้ยเราใช้สเต็ปวนวนรัววนรัว
โอ้ยมันเล็งใครอ่ะมันเล็งใครอ่ะ
มันเล็งเราอยู่มันเล็งเราอยู่หยุดได้เลย
ก็บ้าแล้ว
อุ้ยกระบี่
อุ้ยอะไรอะไรข้างล่างอะไร พี่ปากหัวเลย ไม่ใช่กูไปแล้วธรรมชาติจังหวะธรรมชาติ
เฮ้ยผีมันไปหาคามิว่ะ
เฮ้ยผมอยู่ร้านกาแฟผมอยู่ร้านกาแฟ
คามิไหน
ผมอยู่ห้าง
ไปด้วย
มานี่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 ตามมาตามมา
ผมอยู่จุดเกิดผมอยู่จุดเกิดผมอยู่จุดเกิด
พามาไหนทางตัน
รอดรอดรอดตรงนี้รอด
ผมอยู่จุดเกิดทุกคนอยู่ไหน
ไงรอดจริงว่ะ
จุก อย่ามาแล้วเว้ย
ไอตัวนั้นมาแล้วไอตัวขาวอะ
เว้ยเราโดนล้อมหน้าล้อมหลัง
คือมีได้ยินเสียงไหมเสียงกรี๊ดอะได้ยินไหม
ไม่ได้ยินยังไม่ใกล้พอแต่ไม่อยากได้ยิน โอ้ยโอ้โหวิ่งไวกว่าใครเพื่อน วิ่งไวหน้ากูโขกรู้ไปที กูไป
กูมี
ไกลปูแล้วกูไป ไกลปู เปิดประตูเปิดไม่ตั้งบ้านเลย
โอ้ติดว้า
ไอ้ฟันขาว
ต้องกลัวเปล่าต้องกลัวหรือเปล่า
กูดู
ไงเป็นไง
กระชอ
ดีมวนดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปจุก
ดีมหันหลังก็มาดูหันหลังก็มาดู
ไม่
มันวิ่งไปไกลแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่เสียงไกลมาก
มึงอีกแล้วว่า มึงตัวเดียวลอกคอแหบ ทางการ โอ้ย อุ้ยอาปากวอ
มีเอาใครมาด้วย
เต็มเลย
มีโอ้โหสามโต
เอามาให้หมดเลย
เอา เราจะลัด
เฮ้ยช่วยด้วย เนี่ยมาดิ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 ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกมาดิ
เออมาดิมาดิ มาดิวะ
วนซ้ายน่าเบื่อวนขวาดีกว่าวนขวาว่ะ
มาดิวะ ได้แค่นี้หรอ
วนขวาว่ะวนบางทีวนขวามาดิ
ได้แค่นี้หรอ
โอ้ย เพื่อน
เรารอดว่ะ
พวกมึง
เฮ้ยรอดจริงว่ะ เฮ้ยถ้าเราอยู่เฉยๆอะมันไม่ตามเรา
ใช่เหรอ
เออ เนี่ยที่เนี่ยผีมันเข้ามาไม่ได้ขอดู
โอเค
ห้ามบินนะ
โอเค
คิดว่ามันมาได้ปะ
ไม่ได้
มาแล้วนะ
ไม่สามารถเอื้อมไปหยิบมายงชิดได้เลย
โอเค
เอาเหี้ยเอากูทะลุแมปอยู่มึงตีกูได้ไงอะ ขี้โกงอะ
หลอกกูมาตายเนี่ย
นี่ปะห้องน้ำเงินปะ
โอเคโอเค
เนี่ยเออ สวย
เลือกแต่ละทีตันๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยดิมจะยิงดิมเดี๋ยวตาย
ที่น่ากลัวใช่ไหม
มันจะมาได้ป่าวะ
ดูจากสิ่งก่อสร้างแล้วป้ายเขาใหญ่มาก เขาบอกว่า
คามิ พี่เอฟดูนะ
ฮะ
ทำตัวให้เหมือนกับธรรมชาติแล้วก็ทำตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาติ
โคตรเนียนอ่ะเนียนกว่ากิ้งก่าเป็นสีอีกอะ
<laughs> ตัวให้เนียนเหมือนผืนดิน
หิวหิว
อ้าว
เอานี่ไงสูตรผมเป็นไงทำตัวให้เนียนเหมือนธรรมชาติ
เออว่ะ
โอ้ย
<laughs> เอา โดด
เอามาเพิ่มแล้ว
นี่ไงจุดโดดจุดโดด
โดดจุดเดิด
จุดโดด จุดเดินจุดไหนอะ
เนี่ยจุดเดิดยังไง
โดดโดดเลยตรงนั้นนะโดดเลย
ไอ้เด็ก
<laughs> แย่งกระโดดทำไม
โดดยังไงอะไม่โดด
จังหวะนี้จังหวะนี้ โห
เราเฮ้ย
ติดติดติด
เป็นไงเป็นไงต้องนั่งด้วยกดนั่งด้วย
นั่งด้วยเหรอ
มีโดนล้อม มีโดน อะไร
คมีส่วนทางส่วนทาง
โอ้โห เขาไม่โดดลงมาตรงกลาง
จิบเฮลแล้วจิบเฮลแล้ว
รอดรอด
อย่าพึ่งใจเย็น
รอดไหม
ใจเย็น
โอ้โห
คมีอย่าเบียดคมี
โอ้โห เขา
โดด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 เลย
เราระเบียดอยู่เหรอ โดด โดดจุโดดจุโดด โร
โดดเออ
โอ้โหลงมาเจอไอ้หัวร้าน
อุ้ย อุ้ยเสียงดังเสียงดังมาก เฮ้ยมันตามคามีว่ะ
เอา
อุ้ย
อะไร
พังไม้หมดเลย
หัวโค้งไม้
เหี้ย
เอามาทำไมทางนี้อะ
เฮ้ยมามาไปด้วย
ดีมห้องแดงดีมห้องแดงเลย
โอเค
ไป ดีมทางนี้
โอเค
กูโดนบันไดเลื่อนกินขาอีกแล้ว
โอ้ ไม่นะทางตันไม่ตัน
ห้องแดงคือห้องอะไรอ่ะ
ปิดให้หมดมาปะวะ รอดว่ะ
ทุกคนอยู่ที่ไหนกัน
มันจะเกิดมันจะเกิด เร็ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว ตามเรามานะ
โอเค
ไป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 
ไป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 
ใจเย็นใจเย็น
go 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 go
ไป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 
มองไม่เห็นทาง
มาตามมาตามมา
อย่าเบียดเร็วๆเปิดประตูก็เปิดทีเดียวทีเดียว
เปิดแล้วเปิดแล้ว ปิดด้วยปิดด้วยปิดด้วย
โอ้ย
ปิดด้วยปิดด้วย กูลืมเปิดประตูไว้
กูนำจะได้
เฮ้ยมันแอบอยู่ที่เดิมกันเปล่าวะ ไอ้ดิมไอ้ดิมไอ้ดิมมันเจอ
อะไรอะไร
ปิดประตูให้ปิดประตูให้
ไปแล้วเราไป
โอ้โห ไป
โอ้ นั่นไงกูว่าแล้ว ประกบหน้าประกบหลังพวกมึง
ตามมาตามมา
พระชายก่อนโอ้โหพระชาย
ไม่ใช่ไม่ค่อยดีเลย
ลิฟต์อยู่ไหน
มีคนอยู่แถวนี้เฮ้ยไปมานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้นึกว่าเลี้ยวซ้าย ไหนประตูเชื่อย
นี่ขวาขวาขวาเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้มันมาแล้วทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
อันนี้ทางตัน ปิดลิฟต์ดิ
เฮ้ยรอดว่ะ รอดว่ะ
เฮ้ยเราทำหมดปะ
ไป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 
ไปทางไหนไปทางไหน
ไม่รู้แล้วอันนี้ไม่รู้แล้ว
เขาบอกทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
อยู่ที่ไหน
รอดว่ะรอดว่ะ
อยู่ที่ไหนทางคุ้น
เฮ้ยไปทางนู้นดีกว่า นี่ทางนี้เลย
มันมากันแล้ว มันมากันแล้ว
นี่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 
มันมากันแล้ว มันมากันแล้วไปไหนแล้ววะ
ห้างห้างห้างมาในห้าง
ห้างไปทางไหนอะ
นี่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 
โอ้ไป ปิดประตูด้วยเป็นไงล่ะ
โอ้โหเฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป ดิว
มันออกมาแล้ว
ดิวรอด้วย
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันล็อกใครไม่รู้อุ้ยมีตัวตาเขามี โอ้โห
เพบรีบเพบรีบเร็วเร็ว
สวยสวยสวย
เพบรีบเร็วเร็วเรากดเร็วเร็วเร็ว
เออรอดว่ะพวกเราอ่ะ
easy ว่ะ
เออ
คนตายก็คือแบบ โอ้ยเต็มเต็มเต็ม
เต็มมันมาแล้วดิ มันกำลังตามหาเราอยู่
เนี่ยพี่ กูหนีลายเดิมเลย
เฮ้ยทางไหน ว้าย
โอ้ โห อันนี้ยูนาตัวรีบตัวหนึ่ง
<laughs> อะไรนะ อันนี้อยู่นะตัวนี้ตัวหนึ่ง
คนบ้านไหนนี่คนบ้านไหนนี่คนบ้านไหนนี่
เด็กคอนเด็กคอน
เด็กคอนเนี่ย
คอนตะวัน
คอนแกน
เฮ้ยโอ้โห
ไป
เด็กคอนเหมือนกันเด็กคอน
ดิมไปไหนอะดิมขึ้นมาดิ
คอน
เอา
แกน
เหรอ
เป็นไงนะมัวแต่คอน ไม่เจอ
รอก่อนรอด้วยไปไหน
เฮ้ย
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย
ไป
ไปเข้าล็อกเข้าล็อกเข้าล็อก
โห
มันจะมีคนดักหรือเปล่าวะ
แม่พ่อรูปหล่อสวัสดี
ติด
สวัสดีโยโย่
อย่าหยุดดิ
ว้าโอ้โห
เฮ้ยรูปหล่อมาทำอะไรแถวนี้ฮะในห้องน้ำเนี่ย เออก็ไม่มีอะไรหรอกแค่มาหากาแฟจิบกินเรื่อยๆ อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ไหม เออ แล้วว่าแต่พ่อรูปหล่อมาทำอะไรที่นี่ล่ะฮะ
นี่
ฮะ อ๋ออย่างงั้นเหรอโอ้ จริงๆฉันก็ว่าเออประตูเหล็กนี่มันก็สวยดีเหมือนกันนะ อืมแต่จริงๆก็สงสัยอยู่ว่า
เป็นไรอ่ะ
นี่ไงมาหาผมดี
จริงๆฉันก็ว่า
นี่เป็นไร
ฮะเนี่ย
นี่เป็นไร
ไว้คุยก็กระจกไงคุยกับกระจก ลองคุยดูลองคุยดู
โอ้นี่แก อืม อ๋ออืมอ๋ออืมอ๋อ
คนเหี้ยอะไรคุยอู้อ๋ออู้อ๋อ
อ๋อนี่ไงมาตามมาตามมา เชิญพ่อหนุ่ม โอ้ย
โอ้ โห กูลืมเลยว่ามีผีอยู่
นั่งเล่นกันยังกับไม่มีเฮ้ย
พูด
ลองเป็นอุลตร้าแมนเลย
จ้า
ก็เหนื่อย
เออ
อุ้ยผมยังไม่ได้5 บาทเลย
เขาไม่มีจมูกอ่ะ
อยู่ไหนกัน
ผมอยู่จุกเกิดครับปีมาผมได้ไหมครับ พี่ตีผมทั้งคนเลยครับ เจ็บนะครับพี่โอ้ยเจ็บนะเกิน